ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลของของปัญหา นะครับขั้นขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนในการหาข้อเท็จจริง นะครับก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล นั้นตรงนี้เองเนี่ยเราต้องเริ่มจากในเรื่องของการศึกษากระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหา อย่างเช่นตะกี้นี้เคสมือมือถือที่มีรอยแตกเนี่ยก็ต้องไปศึกษาขั้นตอนตั้งแต่ การรับในเรื่องของไอ้ตัววัตถุดิบเข้ามานะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ขั้นตอนในการประกอบแล้วก็ ในเรื่องของการ มีการขนย้ายมีการขนส่งนะครับจาก รายการผลิตไปที่ warehouse แล้วก็จาก warehouse ไปที่ตัวแทนจัดจำหน่าย นะครับ ในขั้นตอนตรงนี้เองเนี่ยเป็นเรื่องของการรวบรวมข้อเท็จจริง นะครับไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องสมมุตินั้นข้อเท็จจริงตรงนี้ก็มาจากบุคคลนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราไปไปสัมภาษณ์นะครับมาจากในเรื่องของเอกสารต่างๆเช่นพวก check sheet นะครับในการบันทึกข้อมูลนะครับแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการ สังเกตการณ์นะครับ วิธีการที่เราจะรวบรวมข้อมูลเพื่อ เอามาทำในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเราจะใช้ในลักษณะของการตั้งคำถาม นะครับวิธีการตั้งคำถามคือเพื่อหาในเรื่องของความแตกต่างระหว่าง ระหว่างสิ่งที่เป็นปัญหากับสิ่งที่ไม่เป็นปัญหา นะครับเราเราต้องการเทียบเคียงอะไรที่มัน มันคล้ายกันนะครับในในลักษณะแบบนี้นะครับนั้นลักษณะของข้อมูลในเรื่องของการที่จะมาต่อในเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเองเนี่ยเราต้องพูดถึงในเรื่องของสิ่งผิดปกตินะครับว่ามันมีลักษณะมีอาการอย่างไร นะครับแล้วก็ตั้งคำถามว่าแล้วสิ่งที่มันน่าจะเกิดแหละ แต่มันไม่เกิดมันคืออะไรนะครับใช้ในลักษณะของการ เทียบเคียงอย่างเช่น ตัวตัวมือถือตะกี้เนี่ยนะครับหน้าจอมันแตกเนี่ยนั้นเราก็ต้องไปเทียบเคียงกับ มือถืออีกรุ่นหนึ่งที่มีหน้าตามีขนาดนะครับความหนาบางเนี่ยที่มันใกล้เคียงกับ กับมือถือที่ที่มีปัญหานะครับนั้นลักษณะข้อมูลของขั้นตอนที่สองตรงนี้จะเป็นเป็นข้อเท็จจริงนะครับดังนั้นข้อเท็จจริงเนี่ยต้องต้องมีในเรื่องของความความถูกต้อง นะครับนั้นสิ่งที่กล่าวมาเนี่ยก็คือพอมีในเรื่องของข้อเท็จจริงปั๊บเราต้องแปลงออกมาเป็นตัว Data นะครับไอตัว Data ตรงนี้ก็ทับภาพในองค์กรของเราก็คือพวก check sheet ในเรื่องของการการเก็บข้อมูลตรงนี้นะครับพอมีในเรื่องของตัว Data เองเนี่ย เราก็ใช้วิธีการทางสถิติแล้วออกมาเป็นตัว Information วิธีการทางสถิติง่ายๆก็ใช้เครื่องมืออย่างที่ตะกี้นี้กล่าวไว้ก็คืออย่างเช่นในเรื่องของไอ้ตัว ตัวกราฟนะครับในเรื่องของไอ้ตัว Pareto ในเรื่องของตัว Control Chart นะครับแล้วก็รวมถึงตัว ตัว Histogram นะครับ นั้นตรงนี้เป็นตัวอย่างในเรื่องของการตั้งคำถามนะครับ นั้น วิธีในเรื่องของการตั้งคำถามเนี่ยเราก็พยายามตั้งคำถามที่มันหลากหลายนะครับเพื่อให้เกิดในเรื่องของมิติ ในเรื่องของมุมมองที่มันที่มันครอบคลุมนะครับ ผมยกตัวอย่างในเรื่องของ อ่าตัวมือถือตรงนี้นะครับประเด็นการตั้งคำถามตรงนี้ผมเลือกมาอยู่สี่ สี่ประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือความผิดปกติมันเกิดขึ้นที่รุ่นไหน นะครับนั้นความผิดปกติเนี่ยมันเกิดขึ้นที่รุ่น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับแล้วก็ตั้งคำถามต่อแล้วไอ้รุ่นที่มันน่าจะเกิดอะแต่มันไม่เกิดมันคือรุ่นอะไรคำตอบคือรุ่น วาย หนึ่ง นั้นตรงนี้หมายความว่าเขาต้องการเทียบละระหว่าง เอ็กซ์ หนึ่ง ที่มีปัญหากับ วาย หนึ่ง ที่ไม่มีปัญหาแล้วมันใกล้เคียงกัน สิ่งที่มันต่างกันมันคืออะไรนะครับ ประเด็นคำถามต่อมานะครับ คำถามที่สองก็คือเขาเปรียบเทียบในเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นที่ไหนเขาต้องการเทียบเคียงในลักษณะที่เป็นเป็นสถานที่แล้วนะครับนั้นข้อมูลที่เป็นปัญหาก็คือร้านค้าปลีกขนาดเล็กภาคใต้ นะครับ แต่สิ่งที่มันน่าจะเป็นปัญหาแต่ไม่เกิดปัญหาคือ ร้านค้าปลีกขนาดใหญ่นะครับเราจะเห็นว่าเขาก็เทียบภาคใต้ เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันคือขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ นะครับคำถามต่อมาเนี่ยเทียบในเรื่องของช่วงเวลาแล้วช่วงเวลาไหนล่ะที่มันมันมีปัญหาบอกช่วงช่วงปีใหม่มีปัญหานะ แล้ว ช่วงที่ มันน่าจะมีแต่มันไม่มีล่ะก็คือช่วงก่อนปีใหม่อันนี้คือเทียบเคียงในเรื่องของไอ้ตัวตัวเวลา นะครับงั้นคำถามสุดท้ายคือเทียบในเรื่องของตัวขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่พบปัญหาในเรื่องของหน้าจอโทรศัพท์แตกเนี่ยปรากฏว่าไปไปพบปัญหาตอนที่ ลูกค้ากำลังจะซื้อ มือถือแล้วก็เปิดกล่องเพื่อมาทำการเทสเครื่องให้ให้ลูกค้าดูปรากฏว่าไปเจอ เจอรอยแตก นะครับแต่ปรากฏว่า ไอ้ขั้นตอนในโรงงานเนี่ยขั้นตอนในเรื่องของการบรรจุในโรงงานเนี่ยปรากฏว่าไม่เคยเจอนะครับไอ้หน้าจอมือถือที่ที่มันแตกเลย นะครับอันนี้คือการตั้งคำถามเพื่อหาในเรื่องของความแตกต่าง
เออนิพาพรวงสุวรรณก็เข้าเลย
นอกจากนี้เนี่ยเราอาจจะตั้งคำถามจำแนกตามลักษณะที่เป็น
เออ
ซี เอ็ม ก็ได้
ยุภาวดีชาสิงห์ก็เข้า
ซีเอ็ม ก็คือ Man Machine Material Method นะครับรวมถึงการที่เราตั้งคำถามว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ นะครับแล้วก็อย่างไรนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าเราใช้ในลักษณะของตัว ตัว สี่ ดับเบิลยู นะครับแล้วก็ หนึ่ง เอช ส่วนในเรื่องของการตั้งคำถามว่าทำไมเรายังไม่ใช้ในในขั้นตอนนี้เราไปใช้ขั้นตอนใน ในการวิเคราะห์หาหาสาเหตุนะครับ หาสาเหตุนะครับ นั้นเครื่องมือที่ใช้ในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลนะครับเราก็จะใช้เครื่องมือ แบบง่ายๆเช่นเราใช้ในเรื่องของไอ้ตัว check sheet เพื่อ ทำในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับหรือ ในกรณีที่เราเป็นเรื่องของ การแก้ปัญหาในเรื่องของขั้นตอนที่เราเราใช้เวลานานนะครับเราอาจจะเขียนในลักษณะของขั้นตอนที่เป็น ขั้นตอนในการดำเนินการด้วยเครื่องมือที่เรียกว่าตัว flow chart นะครับเราก็จะเห็นว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็มันมีในเรื่องของ อ่าความสัมพันธ์ในแต่ละขั้นตอนอย่างไรตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะไปทำการ วิเคราะห์หาสาเหตุและใช้เครื่องมือพวกก้างปลาหรือว่า วาย วาย Analysis นะครับ ขั้นตอนที่สามเนี่ย